โคตรรถในตำนานวันนี้นะสุดทางของปั๊มสายสำหรับ Hino แล้ว นั่นก็คือ HINO MEGA นะครับ เอฟ จี หนึ่ง เจ ตัวนี้ที่ว่าหากันยากๆและนิยมใช้กันมาก มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกันครับผมด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่มีการเปลี่ยนโฉมไปใหม่แล้วนะครับสำหรับ Hino เดิมทีเนี่ยตัวโลโก้นี้จะเป็นสีทอง ตรงบริเวณมุมหน้าฝั่งคนนั่งตัวนี้จะเป็นคำว่าเมกานะครับเป็นสติกเกอร์ติดไว้ ตอนนี้คือเจ้าของเดิมมีการแปลงโฉมเป็นตัวซีรีส์ห้าร้อยมาแล้ว แต่รูปลักษณ์ของหัวเก๋งแล้วก็ในส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากเท่าไหร่ หลักๆ รูปทรงของหัวเก๋งหรืออะไรเนี่ยนะครับก็ยังเหมือนกันเน้นความโฉบเฉี่ยวทันสมัยเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นก้าวใหญ่ๆเลยสำหรับทาง Hino แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการย้ายไฟหน้ามาอยู่บริเวณกันชนสำหรับรูปลักษณ์ภายในหัวเก๋งนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ในส่วนของคอนโซลนะครับก็ออกแบบทรงแนวโค้งมนครับวัสดุที่ใช้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลหรือว่าแผงข้าง สิ่งอำนวยความสะดวกมีมาอยู่ในระดับที่มาตรฐานครบหมดทุกอย่างรุ่นนี้ยังไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับยังเป็นมือหมุนอยู่ และส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับก็มีอุปกรณ์เช่นเดียวกันกับที่สิงห์ไฮเทคตัวก่อนหน้านี้มีเหมือนกัน ในส่วนของตัวเรือนไมล์เขานะครับจะเป็นเรือนไมล์ระบบไฟฟ้า ซึ่งมีกล่องควบคุม ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเวลาที่จะเช็คระบบไฟหรือจะมีการออกอะไรเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะถอดปลั๊กกล่องออก ไม่งั้นถ้าเกิดรวนขึ้นมาเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงเลยหายากมากเลยทีเดียว ในส่วนของตัวสีภายในนะครับจะเป็นเฉดสีน้ำเงินอ่อนสีน้ำเงินเบจซึ่งจะแตกต่างหลังจากรุ่นนี้ไป ซึ่งเป็น common rail ก็จะเป็นภายในสีดำแล้ว มาในส่วนของทีเด็ดนะครับที่ทวินหากันก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ นี่ก็คือเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ตัวปั๊มสายตัวสุดท้ายของรถห้างบ้านเราแล้วนะครับจุดเด่นก็คือพละกำลังนะครับที่ขึ้นอยู่กับการควบคุมโดยตัวเราเอง เพราะเป็นระบบปั๊มสายครับตัวปั๊มเขาเนี่ยยังเป็นเร่งข้างนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนตัวช่วยเร่งในส่วนของตัวน้ำมันเวลา boost มาที่เรียกกันว่าปั๊มหัวเทอร์โบ ในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับที่ใช้เนี่ยเทอร์โบรุ่นนี้ก็จะเป็นของกาเลตนะครับซึ่งมีความแข็งแรงทนทานมาก ตัวเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นี่ขนาด เจ็ดพัน กว่าซีซีเกือบ แปดพัน หก สูบเรียงนะครับตัวนี้ ยี่สิบสี่ วาล์วนะครับเป็น overhead camshaft แล้วกำลังแรงม้าที่ระบุมาตามหน้าเล่มก็อยู่ที่ สองร้อยสิบสอง แรงม้าแต่จริงๆแล้วควรจะเหนือกว่านั้นอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องทางกฎหมายภาษีนะครับเป็นเครื่องที่ค่อนข้างนิยมมากเพราะความทนทาน แรงนะครับอะไหล่ก็หาง่ายนะครับจึงทำให้รถรุ่นนี้ นิยมทวินหากันมากเลยทีเดียว ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดของคัสซีเองหรือขนาดของช่วงล่างเขาก็ยังจะมีขนาดเทียบเท่ากับตัวของสิงห์ เอฟ เอฟ สาม เอช ของสิงห์ไฮเทค แต่ความแตกต่างก็คือในส่วนของตัวระบบเบรกชุดหม้อลมเบรกเขานะครับจะไม่ได้เป็นแบบรุ่นเดิมแล้ว จะเป็นอยู่ในชุดเข้าเซตเดียวกันเลยนะครับไม่ได้เป็นชุดหม้อพักลม แล้วก็ตัวหม้อลมเบรกที่แตกต่างกัน ในส่วนของตัวชุดเพลาท้ายเพลาท้ายซึ่งมีขนาดใหญ่แต่ว่าในส่วนของตัวดุมเขาหรือตัวเพลาข้างเนี่ยก็ยังเป็นขนาดเท่ากับไฮเทคเหมือนกัน ไม่ได้มี ความแตกต่างอะไรเท่าไหร่นักนะครับก็จะแตกต่างกันในส่วนของตัวอัตราทดนะครับซึ่งก็จะมีท้ายแบบรอบเร็วรอบช้าให้เลือกใช้เช่นเดียวกันสำหรับสาเหตุที่ทำให้รถรุ่นนี้ยังได้รับความนิยมเพราะว่าการดูแลรักษาและการใช้งานที่ง่ายครับไม่มีระบบไฟฟ้ามากวนใจและความทนทานที่ถือว่าค่อนข้างที่จะทนทานทีเดียวแต่รถในท้องตลาดกลับมีค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมักไม่ค่อยขายออกมาในตลาดสักเท่าไหร่ดังนั้นก็ทำให้ราคารถรุ่นนี้ก็ยังแข็งกันอยู่หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่